มัดรวม9แลนด์มาร์คชลบุรี มีมาให้แบบครบๆ ทั้งคาเฟ่ที่เที่ยวและที่กิน ใครมีแผนจะไปชลบุรี ต้องมาดู มาพัทยา คาเฟ่ดาวอังคารเปิดใหม่ ร้านตกแต่งแนวอวกาศ มุมถ่ายรูปเยอะมากๆ ใครเป็นสายคอนเทนต์ บอกเลยว่าไม่ควรพลาด ในร้านมีบริการทั้งเครื่องดื่มและอาหาร ใครมาเที่ยวพัทยา ลองแวะมาเช็คอินที่นี่กันดูนะ Papa Beach Pattaya คาเฟ่ที่มีสวนแอปเปิลเอาใจสายถ่ายรูป ที่นี่ location ดีมาก เห็นวิวทะเลสวยๆ บรรยากาศดี มุมถ่ายรูปเพียบ Cave Beach Club ร้านอาหารริมทะเล วิวสวยแบบตะโกน ทางร้านมีทั้งโซนในร่มและกลางแจ้ง ร้านตกแต่งสวย มีมุมถ่ายรูปหลายจุด ใครหาร้านอาหารบรรยากาศดีๆ บอกเลยว่าที่นี่ตอบโจทย์ The Glass House Pattaya ใครมองหาร้านอาหารพัทยาสวยๆริมทะเล ทางเราแนะนำเป็นร้านนี้เลย ร้านตกแต่งสไตล์ชนเผ่า มุมถ่ายรูปเยอะ ถ่ายมุมไหนก็สวย ใครมาเที่ยวพัทยา ลองแวะมาร้านนี้กันดูนะคะ บางแสนอควาเรียม พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำบางแสน จุดไฮไลท์ของที่นี่คือตู้แมงกะพรุนสีสันสดใส ที่เรียกได้ว่าถ้ามาแล้วไม่ถ่ายรูปกลับไป เหมือนมาไม่ถึง มาพร้อมกับโซนใหม่ อุโมงค์น้ำ ให้เราได้ชมสัตว์น้ำสวยๆ FROST Magical Ice of Siam ไปหนาวสุดขั้วกันที่เมืองน้ำแข็งพัทยา แอบกระซิบก่อนว่าด้านในอุณหภูมิ-15 องศา ใครอยากได้ feel เหมือนไปเที่ยวต่างประเทศต้องมาลองนะคะ ที่นี่เขามีให้ถึง 3 โซน บอกเลยว่าคุ้ม มาหนึ่งที่ได้ถึง 3 โซน ใครมาเที่ยวพัทยา แวะมาเที่ยวที่นี่กันได้นะคะ Pattaya Dinosaur Kingdom เปิดอาณาจักรสวนไดโนเสาร์พัทยา มาปักหมุดสร้างแลนด์มาร์คใหม่ได้แล้วที่นี่ ที่นี่เขามีหุ่นไดโนเสาร์ทุกตัว มีรูปแบบและขนาดสมจริง ตามหลักการค้นพบ พาครอบครัวมาเที่ยวที่นี่กันได้เลยค่ะ Fairy Sweet Village หมู่บ้านขนม Fairy Sweet ใจกลางเมืองพัทยา ที่เที่ยวสุดน่ารัก มาถ่ายรูปปังๆกันได้เลย มุมถ่ายรูปเยอะมากๆ บอกเลยว่าสายหวานถูกใจแน่นอน Great and Grand Sweet Destination สวนขนมหวานทีมลูกกวาดที่มีสีสันสดใส มีมุมถ่ายรูปเพียบ ใส่ชุดน่ารักน่ารักมาทำคอนเทนต์กันได้เลย ใครมาเที่ยวพัทยา บอกเลยว่าต้องแวะมาเช็คอินที่นี่กันนะคะ